กินข้าวปุ้นพี่น้อง
เอามาที่ตักกัน
เอากระซ้ำแล้วนะ สำบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นเด้อ เบิ่งครับ สำบายดี มากินข้าวปุ้นพี่น้อง ใช้ลุงนะ เบิ่ง โอ้ โอ้ เบิ่งหำ สิเอาตัวใดเบิ่ง ข้าวสิเฮ็ด
บักหำอย่าส่อเท้าลูก อย่าส่อเท้า ถูหญ้าปลาลุงเลย ถูหญ้าปลาลุงนะแม่
ข้าวปุ้น
เป็นลูกศิษย์หมอ
30 โลอะ
30 โล
คุณพี่จัดให้อีกแล้ว จัดลงวัดพี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาแต่ อ้าว กับพ่อไก่ทองกับลุง มาแต่ใส่ปุ๋ยหมากโม
อย่าไปใส่มันสิตายนะ
<laughs>
โอ้ย
เกี่ยวใส่ฝุ่นกับปุ๋ยบ่
อ้าว ข่อยมา เอามาให้ข่อยอีกแล้ว เอาแล้ว เอาสิกินบ่เบิด
เอ๊ะ อยากวะ โอ้ย
มันเหลือบ่ เหลือในใดเนี่ย
ยังเหลือ
บ่ได้เหลือนะ
มันบ่เหลือเลยเนาะ
เหลือมาจ้ะ เหลือมา
อ้าว
ว่าบ่อยากเลยก็เอาเมื่อคืนเลย
หมดแล้ว
ตั้งว่าอะไรเนาะ โอ้ย
ละละ ละละ
30 โลน่ะบ่พอบ่
พออยู่ดอกกินอาหารนะ
เราใส่บ่น้ำมัน น้ำปลามาใส่มัน เอาน้ำใส่เนาะ เอาน้ำมาใส่ไป เอาน้ำ มันจะหมุนเหนียว เฮ้ย นี่ก่อน มากัดไผกัดมันหนูนะ
ยังเด้นี่นะ บอก ยากว่าที่เจ้าก็ได้
บ่นะบ่ได้อยากแล้วก่อน อู้ผักกะลีไผมาเห็นหน้ามันนี่
ค่อยนี่แล้วเฮ็ด
ไอ้มีเห็ด
เบิด เมืองสงขลามีผู้เดียวเลยเฮ็ดน้ำพุด เออบนเมืองจันทบุทอง
ต่อทางขาเขาเจ็บงาน
ไหน อ้าว คนเจ๊แล้วโอ้ยแก่ใช่ปะ
เอาน้ำปลามาป้าเท่าสิจ้าครับ
โอ้ย
ครับ
หาจะเห็นได้ลูกนั้นนะ
ด้วยน้ำปลา เอามาป้า จะหายไป ปลามาเด้อ
นั่นน่ะรถเขายังนะ ขายยัง
ยังก็ปลาทูเด้อท่าน
ผักกะลีพี่น้อง
ใกล้ไปไขเข้ามาเนี่ยรถ
ก็ปีมากอิ่มก่อนแล้วขนาดนี้
โอ้ย โอ้ยตลาดใหญ่เลย
อืม ตลาดเลย
มึงเมื่อวานมึงกินแล้วล่ะ
อืม
อย่าเช็ดแต่ในนั้นอย่าหยุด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 มาพอเกี่ยวหายมา
กินมันก็บ่แซ่บเอาว่ะ
อามามือนะทางหน้ามา
เอาน้ำมันมาใส่
เด้อ
มันจะบ่เหนียว
ได้โอ้ บ่ใส่บ่บ่ใส่บ่ปุ๋ยบ่ล่ะ
ได้แล้วก็มัน
ไอ้มันอันนั้นซะก่อนบ่
เป็นหมาเข้ากันซะแล้ว
บ่ใส่ อ๋อ
ใช่เบิดแล้วยังบ่ได้ทมอยู่
ใส่ต้มน้ำหดน้ำแล้วมื้อแลง
เออ
กูหดก็หดกูใส่ต้มก็ต้มเนาะไปสิต้มเนาะหดโลดสิเจ้า ตัด ใส่จะให้นั่นแหล้ว แต่ก่อนใส่ไปซื้อละให้มันแล้วมื้อเดียวมื้อแล้วเลยเนาะ
ไปลูก แวะเติมแล้วลูกแวะเติม แวะเติมแล้ว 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 ให้แวะมาสิ
โอ้ยแกให้ซื้อน้ำมันบ่ได้ เอ้ย
ข้าวเพลนพี่น้อง
เนี่ยเขาเพชร
กินกับพูดแล้ว
กินกระพุ้นกับเขาเพชรโอ้ย มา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 เอานี่แล้วเลยติดเก้าอี้แล้วกันหนูก็ย่อมาแล้ว
แล้ว
โอ้ยอีกมานี้แล้ว มันต้องเสิร์ฟอีกเนาะ
โอ้ย
แล้ว
ไปดิพี่น้องมากินกระพุ้น
ไปห่างปีไม่ให้
โอ้ ไอ้
กินยังลูก
ข่อยโอ้ยข่อยมักในนั้นเนาะ สีพุ่นบ่หลายบ่ได้ดอกข่อย
เอายังเอายัง เอายังเอาลูกที่
โอ้ย เข้าตาเอา
แน่ วะเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่ง ยังเขาตานะ เอาที่เดี๋ยว
ข่อยบ่นานผักอันนี้นะ
มา
ผักกะหล่ำนะข่อยบ่มัก
เอา
บ่มักผักกะหล่ำ
เบิ่งแม่
บอก
ข่อยกินแต่หอม ดีเลย หอมมันกิน ไปรถ
กระหล่ำนะผู้กิน
ได้เบิดเนาะ
ฮะ
กินไปเบิด
บ่มักคน
เอามาเนี่ยลูกอันน่ะ
ของแนวคนบ่มักเนาะ
โอ้ย
โอ้ตายตายตายจับมือเสร็จเลยเนาะ
ย่างผ่านกล้องแทกนะเห็นอยู่
เอาเนาะ
กินหอมแรง
ไปให้อีพอใครให้
ตก
เฮ็ดไปนะเลย
กินยังก็เผ็ดอยู่
อ๋อลูกที่
ใจ
ไม่ได้จุกใช่ไหม
โอ้ใจยังอยู่สิ
เอื้อยมึงน่ะไปใช่ละเอื้อยมึงน่ะ
ไปแล้ว
เขาถามแล้วเหรอ
โอ้
มันอยู่ใส่ลอยเนาะ
เขาถาม
คนลายบ่
หลายอยู่
โอ้ยเจ็บนะ เออ ตีเป็นเปียเปียเว้ย
หามือหามือนักนะ
กูเจ็บเจ็บเกลืองวะ
มันทำหน้ามันนี้เก็บรถกูที่นอน
เป็นน้ำพ่นหมกโง่นี่เปล่าวะ กูบ่โทษหลายหมด
แหวะ
เจ็บเกลือง เจ็บมาถึงหลุดมา
แม่ใช้ครีมมึงนำมาแบ่งกูหน่อยติ
ขอจะเจ็บแอวขนาด แป๊บเมื่อมากวัน เจ็บแอวเจ็บมาเลย เจ็บนะขาดหัวนี้หน่อยอ่ะ สามเจ้า เกือบหมด
ครับเดี๋ยวเลย
เจ็บเอา เจ็บ